บทที่หก เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตตะละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามัน
เตสิ
เททะทะเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหีโนคัมโม
ปูชุต
โปถุ
ปูถุ
ชะนิโกอานาลิโยอานันตะ สันหิโตโยจายังอัตตะ
ลิ
อัตตกิละ
มะ
มะทานุโย
โยโค
โยโคทุกโขอานาลิโยอานันทะสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ
อุโภ
อันเตอนุปคัมมะมันนิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี
อุปสมายะ
อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ
กามตา
กะ
กะตมาจะ
จะ
สาภิกขเว
มันนิมาปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา
จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ
อภิญญา
อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมันนิมา
ปฏิปทา
ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโม
ทุกขโท
มนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปัตโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิ
ชัง
ชังนะละภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา
ภิกขเว สิบเจ็ด สิบเจ็ดแหม เอาบ่แม่น
อิทังโขปานาภิกขเวทุกขะสะ
ทุกขะสะมุท
มุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคะสหคตาตัตตละตัตตลาภินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภว
ภวตัณหาวิภ
ภวตัณหาอิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะ
อาเส
อาเสสวิลาคะนิโรโทจาโคปฏินินสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง
อายะ
อะยะเมวะอริย
อริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ
ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปะ ลินเยยันติเมภิกขเว
บุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย
อริยสัจ
อริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวบุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเม
ภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเม
จักขุง
ธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุ
อุทปาทิ
อุทาปาทิ
อิ
อิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจัง
สันจิ
สัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสันฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตัง
อิทัง
อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวบุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินี
ปฏิป ทา
ปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ
ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจาตุสุ
จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสะภะลันหะมะเกสัสสะมะนะภะลาหะมะนิยาปชายะสะเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโต
จะโขเมภิกขเวอิเมสุ
อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปฏิ ปริวัตตัง ทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ
อาทาหัง
อะภาอัฏฐาหังภิกขเวสะเทวเกโลเกสมาละเกสะพะลันหะมะเกสัสสะมะนะพะลาหะมะนิยาปะชายะสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณจั
ปะนะเมทัสสนังอุทะ
อุทปาทิ
อาอะกุมปา
เมวิมุตติอายะมันติ
อะอายะมันติมาชา
มาชาตินัตถิธานิปุนัพพะโวติ
อิทะมะโวจะภะคะวาอันตมะนาปัญ
ปัญจวัคคียาภิกขุภควโต
สาภาสิตัง
ภาสิตังอภินันทุงสิ
อิ
อิมัสสมินจะปะนะเวยากาละนัสสมิง
พันนะมา
พัญญมาเนอายสะมะโตโกนทัญญันสะวิละชังวีตามะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกิจจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเต
จะภะคะวตา
จะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาลานาสิยังอิสิปตาเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนะวาภลาหะมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพะลันหะมุนาวาเกนะจิวา
โลกัสมินติ
โลกัสมินติ
กุมมานังเทวานังสัทธังสุตวะจาตุมมหาราชิกา
มหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุจาตุมมหา
ราชิกานัง
มหาราชิกานังเทวานังสัท
สัทธัง
สัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุยามานังเทวานังสัทธังสุตวะตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมาน ละตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปาลานิมมิตวสาวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปาลานิมมิตวสาวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพลันหามกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา ภาลานัสสิยังอิสิปตาเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติตัง
สะ
สมะเนนะวาภลาหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพลันหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะ
ยาวะ
ยาวะพลันหามะโลกาสัตโตอัมพุทขันฉิอายัจจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน
จะ
จะโอ โอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละ
โหสิ
โหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทัง
ยายัสสะ
อายัสสมะโตโกนทัญญันสะอัญญาโกนทัญโย
เท
ตะเววะนามังอโหสีติ